พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ไม่ได้ล็อกสเปคร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนื่องจากคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทุกคนมีความรู้ความสามารถมีอิสระในการตัดสินใจไม่มีใครควบคุมได้ซึ่งกรรมาธิการทุกคนไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่เพื่อคสช.แต่เข้ามาเพื่อทำหน้าที่ให้กับประเทศชาติต้องการให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้โดยยึดหลักให้ประชาชนมีความทัดเทียมกันเพื่อป้องกันความขัดแย้งในอนาคตและป้องกันไม่ให้ประชาชนออกมาเผชิญหน้ากันอีกส่วนที่มีบุคคลออกมาเคลื่อนไหวและวิพากษ์วิจารณ์นั้นใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ให้ไปเสนอความคิดเห็นได้ตามช่องทางที่เปิดไว้
ไม่มีล็อกสเปคก็คนตั้ง36คนคุณจะไปล็อกเขาได้ไงเขามีความคิดเขาเป็นด็อกเตอร์เป็นนักกฎหมายเป็นอะไรทั้งนั้นน่ะที่เข้ามาเนี่ยหลากหลายนะครับเพราะมันเป็นคุณไปบังคับได้เหรอไม่ได้หรอก อยู่ครอบครัวเดียวกันยังบังคับกันไม่ค่อยได้เลย คุณก็เชื่อใครกันเลยแล้วจะไปบังคับใครก็ได้ฮะเขาก็ต้องมีอิสระในการที่จะคิดนะที่จะทำยังไงที่จะให้ประเทศนี้มันสงบให้ได้
ด้านพลตรีสรรเสริญรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าวันนี้มีการสร้างกฎกติกาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาวิกฤตบ้านเมืองอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่รัฐบาลจะพยายามไปล็อกสเปคเพื่อสืบทอดอำนาจแต่ในเมื่อนายกรัฐมนตรีตัดสินใจเข้ามาแก้ไขบ้านเมืองเราก็พยายามทำทุกอย่างตามโรดแมปเพื่อแก้ไขปัญหาทุกอย่างในอดีตที่ผ่านมาขณะที่พลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชที่ปรึกษาและโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกล่าวว่ากรรมาธิการพร้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายโดยยืนยันไม่มีใครนำพิมพ์เขียวหรือต้นแบบมาให้การยกร่างจะพิจารณาจากปัญหาและทางออกของประเทศเพื่อลดความขัดแย้งในอนาคต
แล้วก็วันนี้เราก็คิดว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสม ที่เรามีปัญหาเรื่องของพรรคการเมือง ทั้งในปัญหาเรื่องพรรคการเมืองอาจจะ ได้เสียงที่ไม่สอดคล้องกับความนิยมที่แท้จริง เราก็จึงได้นำระบบนี้มาใช้ มันผมก็ยังยืนยันว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยเป็นการยกร่างจาก การดูปัญหาของประเทศ ดู ทางออกของประเทศ แล้วก็นำในสิ่งที่เหมาะสมมาเพื่อมาบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
ส่วนกรณีที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสภาปฏิรูปแห่งชาติเตรียมจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการร่างรัฐธรรมนูญในระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 มีนาคมนี้ที่พัทยากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพร้อมรับฟังและพร้อมชี้แจงเหตุและผลให้รับทราบทุกประเด็นโดยจะนำข้อเสนอแนะไปปรับร่างรัฐธรรมนูญให้อย่างเหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุด